อเลยเนาะคลิปนี้
ยอม
อืมเบิ่งครับควันแบบยังหุยๆเลยครับ ขึ้นมาสั่นแล้วควัน ใส่มะเขือเทศเห็ดเฟือง ต้นหอมใบ นั่นนะครับใบมะกรูดเนาะเบิ่งอื้อไก่ที่ชิ้นใหญ่ๆครับ
มาหมานี่แหละ ตัวหนึ่งนอนใต้กระไดนี่อีกตัวหนึ่งนี่เขาไม่ได้ขนสาทุ่ม
อื้อหือน้ำ
ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เราเรียนหนังสือให้สูงสูงสิได้บ่ต้องลำบากคือเพิ่นในตอนนี้ เลยจำคำ
หลวงพ่อวันจันทร์หน้าในโรงพยาบาลกรุงเทพไม่สิหา
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมครับมื้อนี้ก็ จัดเมนูแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องครับ
ไปทางนั้นมาลอง
ได้เป็น
โน้
ต้มยำไก่มาสู่พี่สู่น้องครับที่แรกว่าสิมานึ่ง สิแกงว่าสิอ่อมสิย่างอะหลายเมนูครับมื้อนี้เลยจัดต้มยำใส่เห็ดเฟืองมาสู่พี่สู่น้องครับ มาตักกันเลยครับหิวข้าวแล้วครับ สองทุ่ม
กัน
กว่ากว่าสิได้กินนะครับ
อาก็เข้าลงไป บออาเข้าลงไปแล้วเข้ามันไม่ได้มันไม่ได้เหยียบข้าวนะ
อ่ะ
เข้าลงไป
ไปตักเนาะ
เข้าลงไป
เต็มหม้อเลยเนาะคลิปนี้
ยอม
อืมเบิ่งครับควันแบบยังหุยๆเลยครับ ขึ้นมาสั่นแล้วควัน ใส่มะเขือเทศเห็ดเฟือง ต้นหอมใบ นั่นนะครับใบมะกรูดเนาะเบิ่งอื้อไก่ที่ชิ้นใหญ่ๆครับ
หมานี่แหละ ตัวหนึ่งนอนใต้กระไดนี่อีกตัวหนึ่งนี่เขาไม่ได้ขนสาทุ่มมันนอนขานี่เนี่ย
อื้อหือน้ำ กินข้าวให้ดีครับ
เออ ว้าอามึงมีเลยแล้วมันกี่แล้วที่นะมันบ่ได้มันบ่ได้เก่งนะ
สดน้ำร้อนๆนะครับเบิ่ง
มันไม่มีอย่างนี้มันนอนข้างนอกยุงตาหรือเปล่ามันไม่อยากนอนข้างนอก นี่นะมันนอนเข้ามาได้เลยประตูเขาหลังอ่ะ โอ้ย
เป็น
ที่เหลือห้ามันจะข้างถุงนั่นแหละ
ปาดเบิ่งครับ แต่เสียไปดีเด้อต้มยำไก่นะครับ ใส่ขนมไปสองก้อนเลยนี่
อาก็เห็นทางไปทางมาที่อาจจะเป็นหน้ารั้วนะ
ถ้าว่าพี่น้องครับทุกๆคนนะครับอยากต้มยำไก่กันแล้วนะครับก็ไป
ไปเข้าไปดู
แซ่บมาเลยครับ
ให้เขาแบบนี้ ก็ต้องเข้าไปหาพี่มายุนะ พี่มายุก็ทำงานไง เพื่อนกัน มันพ่อก็จะไปแล้วนี่มันจะมันพ่อให้มัน นะพ่อก็มันก็ไม่ที่ละถ้าไม่พ่อก็มันก็จะไม่พ่อ
อืม คักเลยครับ อืมเบิ่งครับนี่ เห็ดเฟือง แจ่วปลาแดก ขาไก่ตอนใหญ่ๆ ซดน้ำแซ่บๆนะครับ อ่า ผักกะหล่ำ มักชิ้นนี้ครับ ติดเอ็นนี่ ติดกระดูกอ่อนครับยำปุดๆๆๆเลย โอ้เห็ดระโงกครับ โอ้คักขนาดเลย หิวข้าวแฮงครับเลิกงานมา วันนี้จัด เมนู ต้มยำขาไก่ใหญ่สู่พี่สู่น้องครับ อืมใส่กับแจ่วปลาแดกนี่คักอีหลี คักขนาดนี้เห็ดเฟือง ติดหนัง เห็ดเฟืองเน้นๆ อืม สดร้อนๆคักอีหลีครับ แก้เผ็ดครับ มีวิตามิน เอ้ย แซ่บคักขนาดครับ โดนครับ ก็ได้เฮ็ดกินครับ สดแซ่บๆไปเลยครับ ยำปุดๆๆๆเลยครับกระดูกเนาะ เหนียวกลับมาก็อยากนำครับ ดีครับคลิปนี้สำหรับต้มยำน่องไก่ใหญ่ครับใส่เห็ดเฟืองใส่ผักโอ้ว่าคักอีหลีกับแจ่วพริกปลาแดกนะครับ สัดแซ่บๆเลยครับมื้อนี้สดแซ่บๆเลยครับ เก็บเบิดถาดนะมื้อนี้แซ่บคักแซ่บแน่อีโดนๆครับกินเที่ยครับ ผมก็กินประมาณนี้ครับเกือบเบิดถาดครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่านะครับถ้าผมกินผิดพลาดประการใดนะครับกินบ่สุภาพมูมามเลอะเทอะเปรอะเปื้อนกินเร่งกินฟ้าวจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำเด้อครับคลิปนี้ครับ สำหรับพ่อพี่น้องคลิป นี้ครับถ้าเขามาเบิ่งคลิปผมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองครับเฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มาต้อนฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือเก่านะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ว่าสิเป็นช่องทาง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ TikTok หรือว่าทาง Instagram นะครับของผมระยะพาเลี้ยงภาษาอังกฤษแล้วก็ Facebook ระยะพาเลี้ยงภาษาอังกฤษ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปผมสิพยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ